สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการประดิษฐ์ดอกไม้ดอกเดซี่กันนะคะ ดอกเดซี่มีลักษณะเป็นดอกไม้ขนาดเล็ก เป็นต้นไม้ล้มลุก ใบสีเขียว กลีบดอกบางและเรียวยาว มักเรียงเป็นวงกลมรอบเกสร กลีบดอกมีสีขาว ตรงกลางมีดอกเกสรสีเหลืองเป็นจุดเด่น ดอกเดซี่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความไร้เดียงสาและความรักที่บริสุทธิ์ค่ะ วัสดุและอุปกรณ์มีดังนี้นะคะ
หนึ่ง ลวดกำมะหยี่ สีขาว ความยาวประมาณ สามสิบ เซนติเมตร จำนวน เก้า เส้น สีเหลือง ความยาวประมาณ สิบ เซนติเมตร จำนวน สาม เส้น สีเขียว ความยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตร จำนวน สอง เส้นค่ะ สอง กรรไกร สาม ไม้บรรทัด สี่ ปากกาเมจิก ห้า ฟอลลาเทปค่ะ
ขั้นตอนการประดิษฐ์ดอกเดซี่จากลวดกำมะหยี่มีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ การทำดอกเดซี่ นำลวดกำมะหยี่สีขาว ความยาวประมาณ สามสิบ เซนติเมตร มาจำนวนสองเส้น มาพันกันเพื่อต่อให้ยาวขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ พันรอบปากกาเมจิกจำนวน สิบ ครั้งค่ะ เมื่อพันเสร็จพันล็อกแล้วรูดออกจากปากกาเมจิกค่ะ จากนั้นนะคะ เอาลวดสีขาวความยาวประมาณ สามสิบ เซนติเมตร มาหนึ่งเส้น สอดระหว่างกลางรูวงกลม พันล็อกไว้กับลวดกำมะหยี่ค่ะ จากนั้นนะคะ จัดกลีบดอกให้ดีแล้วบิดเป็นแนวนอนวนไปทางด้านขวามือจนครบทุกกลีบค่ะ เมื่อได้ลักษณะนี้นะคะ บีบกลีบเข้าหากันเพื่อให้กลีบมีลักษณะที่ยาวมากขึ้น แล้วจัดกลีบดอกให้สวยงาม ขั้นตอนที่สอง การทำเกสรดอกเดซี่ นำลวดกำมะหยี่สีเหลืองตัดให้ได้ความยาวประมาณ สิบ เซนติเมตร นำมาหนึ่งเส้น จากนั้นวัดความยาวให้ได้ ห้า เซนติเมตร แล้วม้วนลวดให้มีลักษณะคล้ายก้นหอยค่ะ เมื่อม้วนเสร็จแล้วนำมาสอดระหว่างกลางดอกเดซี่ จากนั้นพันล็อกเข้ากับลวด แล้วพันปิดด้วยฟลอร่าเทปให้เรียบร้อยค่ะ ทำดอกเดซี่ซ้ำอีกสองดอก โดยใช้ลวดกำมะหยี่ที่เหลือจากที่ได้เตรียมไว้ค่ะ ขั้นตอนที่สาม ทำใบดอกเดซี่ นำลวดกำมะหยี่สีเขียว ตัดให้ได้ความยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตร มาสองเส้น บีบลวดลงให้เท่ากัน นำลวดที่บีบไว้สองเส้นมาคล้องกัน จากนั้นพันล็อกไว้แล้วบีบลวดให้มีลักษณะคล้ายใบไม้ค่ะ ขั้นตอนที่สี่ ประกอบดอกเดซี่ นำดอกเดซี่ที่เสร็จแล้ว มาประกอบเข้าด้วยกัน วัดความยาวลงมาประมาณ สิบ เซนติเมตร แล้วใช้ฟลอร่าเทปพันก้าน จากนั้นนำใบมาประกอบเข้าด้วยกัน แล้วใช้ฟลอร่าเทปพันก้านลวดปิดให้เรียบร้อยเป็นอันเสร็จค่ะ เห็นไหมล่ะคะนักเรียน การประดิษฐ์ดอกเดซี่จากลวดกำมะหยี่ไม่ยากเลยใช่ไหม นอกจากจะประดิษฐ์ดอกเดซี่แล้ว เรายังสามารถประดิษฐ์ดอกเดซี่ติดกิ๊บที่คาดผม พวงกุญแจ และยังเป็นการพัฒนาสมองและระบบประสาทควบคุมมืออีกด้วยนะคะ จบลงแล้วสำหรับการทำดอกเดซี่จากลวดกำมะหยี่ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ บ๊ายบาย